กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของลุงแม้วทักษิณชินวัตรกันเพื่อนตอนนี้แกอยู่ในประชาชนคนไทยห่วงเหลือเกินไม่มีอีกแล้วคนชื่อทักษิณ บ้านจันทร์ส่องหล้า รู้รักเขาไม่กลับมา ทิ้งพรรคเพื่อไทยประชาชนที่เฝ้าศรัทธา หนีจากกรุงเทพเมืองฟ้า มุ่งหน้าไปที่ดูไบจะร้องทำไมร้องไปเรื่อยกลายเป็นเรื่องราวข่าวคราวที่สร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้คนประชาชนคนไทยกันเพื่อนเนื่องจากว่าณขณะนี้เองตัวของลุงแม้วหรือว่าทักษิณชินวัตรนะแกตัดสินใจกระโดดขึ้นรถไฟมุ่งหน้าไปที่นราธิวาสไปซื้อน้ำบูดูให้ไม่ใช่นะยอกยอกตัดสินใจกระโดดขึ้นเครื่องบินเจกันเพื่อนตอนแรกบอกจะไปสิงคโปร์ไปกินข้าวมันไก่พอจะไปถึงสิงคโปร์กันเพื่อนปรากฏว่าแกหักออกซ้ายกันเพื่อนตีไฟเลี้ยวยกไฟสูงมุ่งหน้าไปที่ดูไบกันเพื่อนข่าวอัพมาล่าสุดว่าแกไปแน่ๆว่าแกหนีไกลกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปเหตุผลคนใดตัวของลุงแม้วถึงตัดสินใจทำแบบนี้เนื่องจากว่าอำนาจเปลี่ยนทิศกันเพื่อนตรงนี้เองลมเปลี่ยนทางกันเพื่อนก่อนหน้านั้นพรรคเพื่อไทยมีอำนาจมาโดยตลอดกันเพื่อนแกมีอำนาจต่อรองแกมีอำนาจในมือแกก็เลยไม่กลัวแกก็เลยบ่ย่านกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีลูกสาวของแกนั่นก็คือนายกอุ๊งอิ๊งถูกศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้พ้นจากตำแหน่งกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาอำนาจของพรรคเพื่อไทยก็บ่มีแล้วกันเพื่อนแถมประเด็นสำคัญกันเพื่อนพรรคประชาชนคู่แข่งคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยดันตัดสินใจยกมือให้เสี่ยหนูกันเพื่อนอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกคนต่อไป confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ไปพรรคเพื่อไทยต้องกลายเป็นฝ่ายค้านกันเพื่อนทีนี้ตัวของลุงแม้วแกมีคดีสำคัญอยู่ในกระเป๋านั่นก็คือคดีชั้น สิบสี่ ในวันที่ เก้า กันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ศาลจะมีการนัดฟังคำพิพากษากันเพื่อนนัดพิจารณาคดีถ้าหากลุงแม้วผิดจริงกันเพื่อนว่าแกไม่ได้ป่วยตรงนี้แกเข้าคุกทันทีกันเพื่อนเข้ารอบนี้ไม่ใช่ชั้น สิบสี่ แต่จะเป็นชั้นลอยเป็นขังซอยกันเพื่อนด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลกันเพื่อนตัวของลุงแม้วคิดแล้วคิดอีกบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีอำนาจต่อรองหนีดีกว่ากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปอยู่ไปก็เตะโกกันเพื่อนถ้าเพื่อนมีเงินมากมายมหาศาลเหมือนกับลุงแม้วเพื่อนจะทำยังไงผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงตัดสินใจไม่ต่างจากลุงแม้วกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของทักษิณชินวัตรหรือว่าลุงแม้วกันเพื่อนที่ตอนนี้เองแกหนีไปหนีไกลหนีไปดูไบกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีต้นสายปลายเหตุยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของลุงแม้วกับเครื่องบินเจ็ตของเขาที่กำลังมุ่งหน้าไปดูไบกันเลยครับผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงกันเพื่อนเพื่อให้เห็นเส้นทางไทม์ไลน์กันเพื่อนว่าลุงแม้วแกมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ก่อนหน้านั้นแกเป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัยด้วยกันกันเพื่อนหลายคนชอบหลายคนเชียร์เนื่องจากว่าแกมีนโยบายดีกันเพื่อนปราบปรามยาเสพติดบัตรทองตรงนี้ก็ของแกกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีพลเอกสนธิกันเพื่อนได้ก่อรัฐประหารกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ควบคุมอำนาจตัวของนายกทักษิณหรือว่าลุงแม้วของเราตอนนั้นแกก็เลยต้องจรรีกันเพื่อนออกจากตำแหน่งโดยปริยายจังหวะนี้เองแกถูกกล่าวหากันเพื่อนรวมๆกันหลายคดีแต่คดีสำคัญมีด้วยกันสามคดีกันเพื่อนหนึ่งก็คือคดีปล่อยกู้โดยไม่ชอบโดยธนาคารเพื่อการส่งออกเป็นจำนวนเงิน สี่พัน ล้านกันเพื่อนสองก็คือการออกฉลากแบบพิเศษกันเพื่อนตรงนี้มันผิดกฎหมายสามก็คือการใช้นอมินีถือหุ้นชินคอร์ปกันเพื่อนเรียกว่าสามคดีใหญ่ๆจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกันเพื่อนตัวของลุงแม้วตัดสินใจกันเพื่อนบินออกจากเมืองไทยอ้างว่าไปดูโอลิมปิกที่ประเทศจีนกันเพื่อนแต่แกไม่กลับมากันเลยทีเดียวหลังจากนั้นแกก็ซัดเสพเนจรใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเวลาสิบเจ็ดปีด้วยกันจังหวะนี้เองพรรคเพื่อไทยก็มีอำนาจบ้างหมดอำนาจบ้างกันเพื่อนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาบางครั้งมีอำนาจตัวของลุงแม้วก็ยังคาราคาซังเกี่ยวกับคดีแกก็เลยตัดสินใจไม่กลับมาเมืองไทยพอหมดอำนาจตรงนี้เองตัวของลุงแม้วแกก็อยู่แบบเงียบๆที่ต่างประเทศกันเพื่อนสุดท้ายได้สุดพรรคเพื่อไทยก็กลับมาเกิดมาเฉิดฉายอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเพื่อนจังหวะนี้เองพรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งจำนวนเยอะอยู่พอสมควรตอนแรกบอกจะไปจับมือกับพรรคประชาชนกันเพื่อนตอนนั้นเองเป็นพรรคก้าวไกลปรากฏว่ามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันกันเพื่อนพรรคเพื่อไทยตัดสินใจฉีก เอ็ม โอ ยู กันเพื่อนหลังจากนั้นก็ไปร่วมรัฐบาลกับกลุ่มอำนาจเก่ากันเพื่อนนั่นก็คือกลุ่มของลุงประวิตรนั่นก็คือกลุ่มของลุงตู่กันเพื่อนจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาโดยมีนายกชื่อว่าเศรษฐาทวีสินในตอนนั้นกันเพื่อนในวันเดียวกันก็คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเพื่อนตัวของทักษิณกันเพื่อนหรือว่าลุงแม้วของเรากันเพื่อนตัดสินใจนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับมาที่ประเทศไทยในรอบสิบเจ็ดปีกันเพื่อนสร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้คนตื่นเต้นกันเหลือเกินกันเพื่อนลุงแม้วกลับมาแล้วพรรคเพื่อไทยมีอำนาจตรงนี้เองหลายคนก็ดีใจคิดว่าลุงแม้วจะกลับมาเกิดและเฉิดฉายอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงแม้วกันเพื่อนแกเอาเท้าแตะสนามบินปรากฏว่ามีตำรวจกันเพื่อนตรงนี้ไปควบคุมตัวแกพาไปศาลทันทีเนื่องจากว่าแกมีคดีค้างเก่ากันเพื่อนต้องไปฟังคำพิพากษากันเพื่อนศาลก็เลยตัดสินมาให้แกมีโทษจำคุกแปดปีกันเพื่อนลดหย่อนผ่อนโทษบวกลบกันไปมาเหลือโทษแค่หนึ่งปีกันเพื่อนลุงแม้วก็ชีช้ำกระหล่ำปีมีโทษหนึ่งปีในกระเป๋าหลังจากนั้นในวันเดียวกันกันเพื่อนก็มีการส่งตัวลุงแม้วเข้าไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพจังหวะนี้เองลุงแม้วบอกว่ากูคนระดับนี้กูไม่ติดคุกแน่นอนกันเพื่อนในค่ำคืนนั้นเองกันเพื่อนตัวของลุงแม้วแกตัดสินใจเกิดอาการป่วยกระทันหันกันเพื่อนกระสอบกระแสกันเลยทีเดียวเดินไม่ค่อยไหวเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำก็พาลุงแม้วมาส่งที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแกก็อยู่ที่ชั้นสิบสี่เรื่อยมากันเพื่อนในจังหวะนี้เองผู้คนก็คอรหาไอชิบหายกลับมาติดคุกยังไงมานอนอยู่ชั้นสิบสี่กันเพื่อนหลายคนก็สงสัยหลายคนก็เคลือบแคลงกันเพื่อนตรงนี้เองไม่สบายใจ ที่ลุงแม้วอยู่เหนือกฎหมายแต่ทำอะไรไม่ได้ตัวของลุงแม้วแกก็นอนสบายใจอยู่ที่ชั้นสิบสี่กันเพื่อนในจังหวะนี้เองพรรคเพื่อไทยก็มีอำนาจอยู่กันเพื่อนไม่มีใครทำอะไรตัวของลุงแม้วได้กันเพื่อนไปกอกแกะมากๆเดี๋ยวลุงแม้วสั่งตบเอากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนตัวของลุงแม้วแกอายุเจ็ดสิบปีพอดีกันเพื่อนได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษสามารถพักโทษในโควต้าคนแก่ได้กันเพื่อนแกก็เลยออกมาเดินชิวๆกันเพื่อนข้างนอกกันเลยทีเดียวไม่เคยนอนเรือนจำสักวันเดียวแต่แกออกมาเฉยกันเพื่อนตอนแกออกมาแกบอกว่าจะออกมาเลี้ยงหลานกันเพื่อนพอแล้วหลาบแล้วไม่ยุ่งกับการเมืองกันเพื่อนปรากฏว่าทันทีที่ลุงแม้วออกมากันเพื่อนแกร่างกายแข็งแรงกันเพื่อนก่อนหน้านั้นใส่ปลอกคออ่อนกันเลยทีเดียวห้อยแขนห้อยขากระตรงกระเตงกันเพื่อนทันทีที่แกออกมาปลอกคอก็หายแขนขาตรงนี้แข็งแรงดีกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เดินหน้าใส่เกียร์หมาหาเสียงช่วยลูกพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนเวลามีการเลือกตั้งซ่อมตรงนี้เองตัวของลุงแม้วแกจะปรากฏตัวกันเพื่อนไปหาเสียงไปเรียกกระแสนิยมกันเพื่อนผู้คนมากมายก็ดีอกดีใจกันเพื่อนโดยเฉพาะแฟนคลับของลุงแม้วโดยเฉพาะแฟนคลับของเพื่อไทยบอกลุงแม้วกลับมาแล้วลุงแม้วกลับมาเฉิดฉายกันเพื่อนในจังหวะนี้เองข้อซ้ำกำซากันเพื่อนปรากฏว่ามีการลื้อคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันเพื่อนที่ตัวของลุงแม้วแกไปแสดงวิสัยทัศน์ที่ฮ่องกงมีการพิจารณาคดีกันเพื่อนตัวของลุงแม้วแกก็หวั่นใจกันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองเพื่อไทยยังมีอำนาจสุดท้ายและสุดในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคดีของลุงแม้วในความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ได้รับการยกฟ้องกันเพื่อนตัวของลุงแม้วแกไม่มีความผิดแต่ประการใดกันเพื่อนจังหวะนี้เองเหมือนว่าจะเฉิดฉายเหมือนว่าจะเกิดจริงๆกันเพื่อนมาถูกทางกันแล้วเนื่องจากว่าความผิดในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองน้อยคนนักที่จะรอดกันเพื่อนแต่ตัวของลุงแม้วแกรอดหน้าตาเฉยเหมือนว่าแกจะหมดเวรหมดกรรมแล้วกันเพื่อนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นปรากฏว่าก่อนหน้านั้นกันเพื่อนตัวของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกันเพื่อนคู่กัดคู่เก่าของลุงแม้วกันเพื่อนตรงนี้เองได้มีการตัดสินใจเดินทางไปที่ศาลฎีกากันเพื่อนเพื่อให้ศาลฎีกาตรวจสอบว่าตัวของลุงแม้วแกติดคุกจริงๆหรือไม่เนื่องจากว่าแกไม่เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยแกอยู่แต่ชั้นสิบสี่กันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยอยากให้ตรวจสอบกันเพื่อนอยากให้พิจารณาอีกทีว่าตัวของลุงแม้วละเมิดคำสั่งศาลหรือไม่กันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีการรับลูกกันเพื่อนมีการตั้งคณะกรรมการสอบหมอพยาบาลที่ดูแลลุงแม้วปรากฏว่าหมอพยาบาลเหล่านั้นกระเด็นกระดอนกันเพื่อนมีความผิดจริงในข้อหาให้ข้อมูลเท็จกันเพื่อนตัวของลุงแม้วแกไม่ได้ป่วยขนาดนั้นกันเพื่อนแกนอนอยู่ที่เรือนจำก็ได้แกนอนอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมานอนชั้นสิบสี่ที่โรงพยาบาลตำรวจกันเพื่อนหมอบางคนถูกพักใบอนุญาตหมอบางคนถูกไล่ออกเป็นลักษณะนั้นไปจังหวะนี้เองตัวของลุงแม้วแกก็หวั่นใจกันเพื่อนไอ้จิ้มหายมาขุดมาค้นกูแบบนี้กูต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกรอบหรือไม่กันเพื่อนคำถามเกิดในใจของลุงแม้วกันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองเพื่อไทยยังมีอำนาจอยู่กันเพื่อนตัวของนายกอุ๋งอิงลูกสาวของลุงแม้วกันเพื่อนยังมีอำนาจยังเป็นนายกอยู่กันเพื่อนเป็นต่อจากเศรษฐาทวีสินกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีตัวของนายกอุ๋งอิงดันไปทำพระกันเพื่อนดันไปคุยกับฮุนไดให้ไม่ใช่นะฮุนเซนของเขมรกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็เลยมีการสอบจริยธรรมของอุ๋งอิงกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์กันเปื้อนเพื่อพิจารณาจริยธรรมของอุ๋งอิงกันเปื้อนจังหวะนี้เองกันเปื้อนศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งกันเปื้อนให้นายกอุ๋งอิงพ้นจากตำแหน่งเพื่อไทยหมดอำนาจทันทีกันเปื้อนหลังจากนั้นก็เกิดการช่วงชิงอำนาจในพริบตากันเปื้อนใครๆก็อยากเป็นนายกเนื่องจากว่าจะมีอำนาจต่อรองมีอำนาจเด็ดขาดกันเปื้อนตรงนี้เองชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้กันเปื้อนสองฝักสองฝ่ายชิงอำนาจกันกันเปื้อนนั่นก็คือฝั่งเพื่อไทยกับฝั่งภูมิใจไทยกันเปื้อนฝั่งเพื่อไทยกับฝั่งภูมิใจไทยก่อนหน้านั้นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันกันเปื้อนเคยร่วมรัฐบาลกันมาสุดท้ายท้ายสุดแตกหักกันหารกันไม่ลงตัวกันเปื้อนแบ่งชิงเค้กไม่ได้ตรงนี้เองก็เลยแตกหักกันพรรคภูมิใจไทยก็เลยซัดเสพเนจรมาเป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนกันเปื้อนจังหวะนี้เองก็มีการต่อรองกันเปื้อนตัวแปรสำคัญนั่นก็คือพรรคประชาชนว่าจะเลือกฝั่งไหนระหว่างฝั่งเพื่อไทยกับฝั่งภูมิใจไทยกันเปื้อนปรากฏว่าพรรคประชาชนกันเปื้อนยืนยันหนักแน่นว่าจะเลือกภูมิใจไทยเนื่องจากว่าเขาเข็ดหลาบกับพรรคเพื่อไทยกันเปื้อนหลอกเขามาเยอะต้มเขามาเยอะกันเปื้อนไม่มีความไว้ใจกันอีกต่อไปพรรคประชาชนก็เลยออกแถลงกันเปื้อนว่าการเลือกนายกพรรคประชาชนจะสนับสนุนเสี่ยหนูกันเปื้อนอนุทินเชี่ยวชาญงานก่อสร้างให้ไม่ใช่นะอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทยกันเปื้อนตรงนี้เองก็เลยสร้างความชีช้ำกระหล่ำปีให้กับพรรคเพื่อไทยเนื่องจากว่าเขาจะหมดอำนาจเขาจะกลายเป็นฝ่ายค้านกันเปื้อนแม้ตอนหลังมาพรรคเพื่อไทยจะกลับลำกันเปื้อนมีการเปลี่ยนแปลงกันเปื้อนออกแถลงเช่นเดียวกันบอกว่าถ้าหากได้รับการรับเรื่องเป็นนายกตรงนี้ยุบสภาทันทีเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นกันเปื้อนพรรคประชาชนเขาตั้งเงื่อนไขให้ยุบสภาภายในสี่เดือนกันเปื้อนแล้วก็มีการแก้กฎหมายพรรคเพื่อไทยยังเก้ๆกังๆกันเปื้อนไม่อยากตกลงสักเท่าไหร่แต่พรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนูเขาตกลงทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนเงินเปื้อนพรรคเพื่อไทยสำนึกได้เมื่อสายไปกันเปื้อนออกแถลงล่าสุดนี้เหมือนว่าจะยอมทุกอย่างแต่มันสายเกินไปกันเปื้อนไม่มีใครเชื่ออีกแล้วจังหวะนี้เองถือว่าเป็นจังหวะนาทีชีวิตกันเปื้อนความเป็นความตายของลุงแมวกันเปื้อนเนื่องจากว่าคดีชั้น สิบสี่ กันเปื้อนจะได้รับการตัดสินจะได้รับการพิจารณาจากศาลฎีกาในวันที่เก้ากันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้กันเปื้อนหากศาลฎีกามองว่าตัวของลุงแมวกันเปื้อนมีความผิดจริงในข้อหาละเมิดคำสั่งศาลตรงนี้เองตัวของลุงแมวต้องจอรีเข้าไปอยู่ในเรือนจำทันทีกันเปื้อนไม่มีประกันตัวไม่มีกรณีใดๆทั้งสิ้นกันเปื้อนเรียกว่ารถเรือนจำมารอหน้าศาลกันเลยทีเดียวกันเปื้อนต่อให้ป่วยแทบตายก็คงไม่ได้ขึ้นชั้นสิบสี่กันเปื้อนรอบนี้ขึ้นซอยอย่างเดียวลักษณะแบบนี้ตัวของลุงแมวแกชีช้ำกระหล่ำปีกันเปื้อนถ้าหากศาลพิจารณาว่าแกผิดจริงยังไงก็ติดคุกกันเปื้อนแถมอาจจะติดเพิ่มมากกว่าเดิมกันเปื้อนก่อนหน้านั้นละเมิดคำสั่งศาลไม่ยอมจำคุกหนึ่งปีอาจจะมีการเพิ่มโทษเป็นแปดปีในคดีเก่าอาจจะมีการเพิ่มโทษในข้อหาละเมิดคำสั่งศาลแต่รอบนี้ออกมาอีกทีก็ไม่รู้จะอยู่ในสภาพไหนกันเปื้อนประกอบกับพรรคเพื่อไทยไม่มีอำนาจในการต่อรองทางการเมืองอีกต่อไปกันเปื้อนยังไงพรรคเพื่อไทยก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้านกันเปื้อนตรงนี้เองจะไปบอกใครไปบังคับใครก็ไม่ได้ไม่เหมือนสมัยเป็นรัฐบาลกันเปื้อนตัวของลุงแมวแกไม่มีทางเลือกแกไม่มีทางไปกันเปื้อนอยู่ก็ติดคุกหนีไปดีกว่ากันเปื้อนแกก็เลยตัดสินใจนะครับในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดของวันที่สี่กันยายนปีพศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด กระโดดขึ้นรถไฟให้ไม่ใช่นะกระโดดขึ้นเครื่องบินเจ็ตกันเพื่อนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวตอนแรกบอกจะไปที่หัวหินไปนั่งดูหอยสักหน่อยแต่ตอนหลังมาเปลี่ยนใจไปสิงคโปร์กันเพื่อนไปกินลอดช่องสิงคโปร์ไปกินข้าวมันไก่แต่เอาไปเอามาพอใกล้จะถึงสิงคโปร์แกตัดสินใจเบี่ยงหัวเครื่องบินมุ่งหน้าไปดูไบกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าแกไปดูไบหรือดูต้นแต่เอาแน่ๆตอนนี้เองแกไม่อยู่ในสิงคโปร์แล้วแกลงจอดที่ดูไบแกกำลังนั่งตีซิมตีสิงคงคิดในใจกูไม่น่ากลับเมืองไทยอยู่ดูไบก็ดีแล้วกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของผู้ชายที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรหรือว่าลุงแม้วของหลายๆคนกันเพื่อนหลังจากนี้ไปแกจะเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือแกจะเลี้ยงหลานจริงๆผมก็ไม่รู้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม